ลูกค็อกเกอร์นะคะ อายุหกวันแล้วค่ะ กำลังคลาน ตุ้งตุ้งอ้วนมากเลย เป็นลูกโทน ลูกค็อกเกอร์น้อยค่ะ อายุหกวันแล้ว <laughs> หาวนอน ตัวโตมาก เป็นลูกโทน ตัวผู้ด้วยค่ะ มีมาร์กหน้าสีขาว จุ๊บจุ๊บ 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 ลูกค็อกเกอร์น้อยกินนมนะคะ กินนมเก่งมาก มีตัวเดียวสนุกกินเลย ไม่มีเพื่อนแย่ง อ้วนแน่ๆเลยตัวนี้ นอนลงนะ กินนมเก่งมาก